สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกท่านนะคะเน้งค่ะจาก Benz Motor Mall เราเป็นศูนย์รวมรถยนต์สุดพรีเมียมนะคะ พร้อมศูนย์บริการ Mercedes-Benz ครบวงจรค่ะ วันนี้ค่ะที่เน้งมาเย็นไปสักหน่อยนะคะไม่ใช่อะไรนะคะมัวแต่ไปหาซื้อรถอยู่นะคะ แล้วคันนี้นะคะบอกเลยว่าท่านไหนนี่โหถามกันมาจริงๆนะคะ CLA มาหรือยังทำไมคันที่แล้วไปเร็วจังโอ้คันที่แล้วเรียกว่ายังไม่ทันไลฟ์ไลฟ์ปุ๊บก็คือไปเลยภายใน ชั่วโมงสองชั่วโมง คือโดนลูกค้าต่อว่าตึมมาไม่ทันเลยคุณเน้งโอ้โห ท่านไหนคะที่โกรธเคืองกันอยู่นะคะ ได้โปรดปลดล็อกและให้อภัยกันนะคะ เรามาจองคันนี้ไปเลยค่ะ เพราะว่าใหม่สวยกริบไม่แพ้กันเลยกับ CLA สองห้าศูนย์ AMG ที่วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กิโล แบบเพิ่งแตะในโดในโซน สองหมื่น เลยทีเดียวนะคะ แบบว่า สองหมื่นสามพัน กิโลนะคะ ตัวท็อปท็อปงามงามใหม่กริกแล้วนี่นะคะมาคอนเซปต์เดิมอีกแล้วนะคะไลฟ์แบบไม่ได้ล้างนะคะ คือมาปุ๊บเนี่ยเอาป้ายโลโก้มอเตอร์มอลแขวนควับควับแล้วมาไลฟ์กันเลยนะคะสำหรับท่านที่ถูกถามมาแบบสุดๆกันไปเลยจ้าค่ะ CLA CLA จัดมาให้ตามคำขอทุกท่านแล้วละค่ะ ท่านไหนนะคะที่ชมกันอยู่แบบสดๆตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกับเน้งได้เลยนะคะ เน้งจะคอยตอบคำถามนะคะของของทุกท่านนะคะ อยู่ทางไลฟ์สดนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาในลุควัยรุ่นสักนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ของรถเลยนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้ทุกท่าน คุณบัลลังก์นะคะ ทุกๆท่านที่ทักเข้ามานะคะ โอเคค่ะ อย่างนั้นก็ไปชมรีวิวกันเลย โอ้โห สวยเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะสำหรับ CLA สองห้าศูนย์ AMG คันนี้นะคะ มันเป็นตัวท็อปสุดเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งอลังอลัง ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันนะ ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือชุดแต่ง AMG Sport Package ของ CLA โฉม Facelift ที่มีความซับซ้อนสลับซ่อนเงื่อนนะคะหลายชั้นหลาย layer ด้วยกัน หรือว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะคะ ที่มีเม็ดโครเมียมนะคะ ที่เป็นรูป diamond หรือข้าวหลามตัดกระจายตัวทางหน้าตัดนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวท็อปเท่านั้นค่ะ ไฟหน้าตัวท็อปเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ เอ่อ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัว เส้นไฟนะคะที่เป็น fiber optic นะคะ เป็นเส้นๆวิงวิงดูล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของราคาคุณต้นซ่านะคะ เราตั้งถูกกว่าคันที่แล้วแสนหนึ่งนะคะล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมากเวอร์นะคะ คันนี้ล้อแม็ก AMG หลายซี่เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วของ CLA นะคะ ท่านจะเห็นความเป็นซี่นะคะ แล้วก็เห็นโลโก้ AMG พร้อมกับตัวคาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz จานเบรกขนาดใหญ่อีกด้วยนะคะ ไล่กันมานะคะ ก็จะเห็นความเรียวยาวค่ะ และความโค้งมนค่ะ CLA เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถแนวสปอร์ตนะคะ ที่มีด้วยกันถึง สี่ ประตู หรือเรียกกันว่ารุ่น Baby ซี แอล เอส นั่นเองนะคะ เขาจะมีเส้นสายที่คล้ายกับ ซี แอล เอส เลยทีเดียว แต่ว่ามีขนาดที่กระทัดรัดกว่านะ ท่านไหนที่อยากได้ ซี แอล เอส เนี่ยเราก็มีให้เลือกเช่นเดียวกันนะคะ เปิดฝาท้ายออกมานะคะ มีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวกล้องถอยนะคะ ที่ซ่อนอยู่อีกด้วยนะคะ ด้านท้ายของเรานะคะ กันชนท้ายนะคะ ก็จะมีที่ใส่นะคะ เอ่อตัวกันชน AMG แล้วก็ปลายท่อที่เป็นโครเมียมทั้งซ้ายและขวา ดูโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ สวัสดีคุณซีโน่คุณสมศักดิ์นะคะ แล้วก็คุณสุทธิพงศ์ด้วยนะคะ อ่าให้ทุกท่านนะคะดูเส้นสายนะคะของไฟท้ายที่มีความเรียวยาวเฉียวสุดๆ แล้วก็มีเส้นที่ต่อเป็นสันมาจนถึงด้านหน้านะคะเลื้อยผ่านตัวมือจับประตูค่ะ เรียกว่าเป็นรถที่ทั้งมีดีไซน์ที่น่าเหลียวหลัง แล้วก็มี aerodynamic นะคะ หรือว่าการออกแบบให้แบบไม่ต้านลมนะคะ ได้ดีมากๆเลยนะคะ คราวนี้ค่ะจะชวนทุกท่านมาดูในรถกัน ด้านบนของเราเนี่ยยังเป็นหลังคาแก้วอีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวพอเข้าไปเนี่ยเนงจะเปิดให้ทุกท่านชมกันนะคะ คันนี้มาพร้อมออปชั่นท็อปสุดๆเลยนะ ไม่ใช่ สองห้าศูนย์ ทุกคันที่มี Keyless Go แต่คันนี้ค่ะมีนะคะ คือที่มือจับของเราเนี่ยนะคะ สังเกตนะคะ มันจะมีแถบจับจับการสัมผัสอยู่ เพียงแค่เราเนี่ยพกกุญแจไว้ในกระเป๋า แล้วก็สัมผัสที่ตัวมือจับประตูนะคะ มันก็จะเปิดปิดล็อกอัตโนมัติเลย โอ้โห สวยจริงๆนะคะ ภายในค่ะ อย่างที่เล่าไปนะ คันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นล็อต production ที่ใหม่มากนะคะ เขาออกมาเนี่ย ยี่สิบ กว่าเดือนธันวาปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็คือเรียกง่ายๆ คือปี สิบแปด เลยก็ว่าได้แล้วจดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า นะคะเขาถึงได้เป็นล็อตใหม่ที่พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย AMG แบบใหม่รุ่นอ้วนๆ ป้อมๆ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นล้อลายซี่แล้วนั่นเองนะคะ ตัวรูปทรงของเบาะก็แน่นอนอย่างที่ทุกท่านทราบกันก็คือหัวเบาะกับตัวเบาะเนี่ยจะติดเชื่อมต่อกันไปเลยแบบสปอร์ตนะคะ แล้วเรายังได้เบาะดำที่เป็นหนังแบบ two-tone ก็คือข้างในเนี่ยเป็น Alcantara เป็นคล้ายๆหนังกลับ แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นหนัง Artico สีดำตัดกับด้ายแดงตลอดทั้งคันอีกด้วยนะคะ ดูสวยงามมากๆเลย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเน้งจะเข้าไปนั่งข้างในแล้วสตาร์ทให้ทุกคนดูนะคะ การสตาร์ทก็ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะคะ ด้วยตัวแป้น ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะเหยียบแป้นเบรกไว้นะคะแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท นะคะเพียงแค่นั้นเองนะคะเราก็จะ สตาร์ทเครื่องได้เรียบร้อยนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะคุณกำลังอยู่กับ CLA คันที่สวยมากแล้วทุกอย่างที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเน้งบอกเลยว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ คือเดิมทุกอย่างที่มาจากลูกค้าเลยทีเดียวนะคะแล้วสวยขนาดนี้นะคะอ่าเดี๋ยวมาเปิดหลังคาแก้วกันดูก่อนนะคะเปิดตัวชั้นผ้าออกไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เปิดตัวกระจกกั้นนะคะอีกหนึ่งชั้นค่ะ คราวนี้นะคะท่านก็จะเห็นความงามของหลังคาแก้วนะคะที่ได้ถูกเปิดออกเรียบร้อยนะคะ กระจกสองข้างของเรานะคะจะเห็นว่าเป็นกระจกเปลือยเพราะว่าอย่างที่เล่าไปนะคะมันเป็นแนวสปอร์ตเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่มีเสาบีข้างนอกหรือว่ามีคานกระจกนะคะมาเกะกะเลยจะเป็นความรู้สึกที่สปอร์ตมากๆค่ะโอ้โหเข้ามาในรถแล้วนะคะพวงมาลัยหนัง Nappa ที่เป็นทรง AMG ใหม่เนี่ยสวยงามมากนะคะอ้วนๆป้อมๆนะคะแล้วก็ตัว Tiptronic ตัวนี้ก็เป็นแถบโครเมียมค่ะออกแบบมาได้เข้ากับพวงมาลัยแล้วก็ดูสปอร์ตมากเลยนะคะมีการเย็บด้ายแดงนะคะอยู่ด้านในตัวพวงมาลัยแบบนี้อีกด้วยค่ะดูสวยงามนะคะอ่านอกเหนือไปจากนะคะออปชั่นต่างๆนะคะเหล่านี้แล้วในเรื่องของความเป็น AMG ภายในนะคะทั้งตัวเบาะทั้งตัวพวงมาลัยนะคะทั้งตัวบรัชอลูมิเนียมตัวนี้ซึ่งเป็นเงาเงาด้านๆนะคะแล้วก็ตัวขอบของช่องแอร์ที่ออกแบบเข้ากับชุดแต่ง AMG ภายนอกนะคะอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เรียกว่าทำให้รถคันนี้เนี่ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะก็คือระบบต่างๆนะคะที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราในปัจจุบันมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่า Apple CarPlay นะคะกับตัวรถของเราได้นะคะออปชันต่างๆนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะควบคุมนะคะโดยการใช้ปุ่มนะคะ Command Controller นะคะตัวนี้ในการหมุนนะคะแล้วก็ควบคุมนะคะ ตัว Entertainment หรือระบบต่างๆที่มากับตัวรถได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะให้ทุกท่านมองไล่ลงมานะคะในส่วนของคอนโซลที่ออกแบบได้อย่างสวยงามมากทุกอย่างที่เห็นใหม่กิฟบิบขนาดนี้นี่คือมาแบบนี้เลยนะคะยังไม่ได้มีเวลาทำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะท่านที่ได้คันนี้ไปนี่โชคดีมากจริงๆเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยรักษามากแล้วบอกเลยว่าใครหนอใช้รถนะคะเราเบาะคันทาร่าเนี่ยขนเบาะเนี่ยแทบจะหันไปทางเดียวกันหมดทุกเส้นนะคะ เรียกว่าทนุถนอมมากจริงๆนะคะ ดูเลขไมล์กันอีกสักหน่อยค่ะ ไม่ใบ้หวยนะคะ สอง สา แปดแปดแปด นะคะ สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด กิโลเท่านั้น ถึงได้ใหม่กริบริบอย่างกับรถใหม่ขนาดนี้ แล้วราคาบอกเลย หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเท่านั้น ย้อนกลับไปดูคันเก่าๆในหน้าเพจได้ คันนี้ตั้งถูกกว่าแสนหนึ่งนะคะ ถามว่าทำไมถูกนะคะ ไม่ได้มีอะไรไม่ดีนะคะ แต่ว่าอยากจะตั้งนะคะ ราคานี้บอกเลย เพราะฉะนั้นท่านไหนสนใจนะคะ รีบโทรเข้ามาตัดสินใจได้เลยนะ ต้องบอกว่าให้ขออนุญาตให้สิทธิ์ท่านที่ตัดสินใจโอนจองก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอร้องอย่าโกรธกันเลยนะคะ เพราะว่ารถสวยๆหายากจริงๆนะคะ เราก็อยากจะบริการทุกท่านให้ดีที่สุดเลย และพยายามที่จะหารถมาให้เต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนพร้อมตัดสินใจก็รับน้องงามๆคันนี้เนี่ยกลับบ้านไปได้นะคะอ่าสำหรับเบาะหลังนะคะ ให้ดูกันนิดนึงนะคะ มีความกว้างใหญ่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนั่งดูนะคะ คุณชยาบอกสวย คุณชุติพลบอกว่าสวยขอบคุณนะคะ คุณอนัญญา คุณศศินันนะคะ คุณตรองนะคะ มีคันที่แมนไหม คันที่แมนจองไปแล้วนะคะ คันที่แมนจองไปแล้วค่ะ โอเคนะคะ ไปดูเบาะหลังกันดีกว่านะคะ อ่า นั่งได้เลยนะคะ นะคะ ก็เป็นแนวกระทัดรัดนะคะสำหรับ CLA ค่ะ แนวสปอร์ตนะคะ ไม่ได้มีความกว้างขวางมากนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะนั่งได้แบบ ห้า ที่นั่งสบายๆนะคะ ตามสไตล์ของ CLA นั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูในเรื่องของประวัติกันนะคะ คันนี้ค่ะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ แล้วก็เจ้าของมือเดียวเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เขาออกมาจากเบนซ์ราชครูนะคะ แล้วก็ service อยู่ที่เบนซ์ราชครูด้วยนะคะ รายละเอียดนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ประวัติศูนย์นะคะ ประวัติทะเบียนนะคะ แน่นอนค่ะ เราได้ตรวจสอบแทนท่านมาหมดแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ warranty ศูนย์เบนซ์จนถึงปลายปีนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีค่ะสิ่งที่เบนซ์มอเตอร์มอลมอบให้คุณนะคะ คือการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ ด้วยน้ำมันเครื่องนำเข้าฟรี หนึ่ง ปี สอง ครั้งนะคะ มากไปกว่านั้นค่ะ เห็นรถนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้าง แต่เดี๋ยวมันจะสวยกว่านี้อีกนะคะ เพราะเราจะบริการเคลือบแก้ว Crystal Glass Coat ก่อนออก หนึ่ง ครั้ง และให้แพ็กเกจอีก สี่ ครั้งหลังการขายเป็นเวลา สอง ปี นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศฟรีอีกด้วยค่ะ อย่างนั้นท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามกันมาได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้ สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ ฝ่ายขายนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันค่ะ ที่เครื่องหมาย at sign แล้วก็ตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall เขียนติดกันตัวเล็กหมดเลยนะคะ สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ อย่างเงี้ยงานนะคะวันนี้นะคะเน้งกับ CLA คันงามคันนี้ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ ในวันพรุ่งนี้เน้งจะมีคันไหนมาไลฟ์ให้ทุกท่านชมอีก ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ